ครับนะครับสวัสดีนะครับสวัสดีพี่น้องนะครับ FC บอยทุกคนทุกท่านนะครับนะครับ สวัสดีผู้รักในการเลี้ยงวัวนะครับ สำหรับเช้านี้นะครับอยู่กันที่ตลาดนัดโคกระบือ ภูดินครับพี่น้องนะครับ เป็นตลาด งัวตลาดควายอีกตลาดหนึงนะครับ ที่ ตกก็บ่ค่อยเละนะครับ แดดออกนี่ก็เป็นตะอยู่นะครับ ผม พื้นที่จัดการบริหารจัดการถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้ พื้นที่จัดการบริหาร เอา สำหรับผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับ อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับ ตลาดนัดโคกระบือภูดิน เปิดทุกวันอังคารกับวันศุกร์นะครับพี่น้องนะครับผู้อยากเข้ามาจับจ่ายซื้อขายนะครับ วันอังคารเพิ่นเปิดเสริมขึ้นมานะครับงัวก็สิบ่ค่อยหลายนะครับ วันศุกร์พ่อแม่พี่น้องเฮาก็สิ เป็นนัดประจำนะครับ หลายคนหลายท่านอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับก็สิเข้ามา จับจ่ายซื้อขายนะครับ เดี๋ยวบอยสิขยับไปถ่ายไปไปก่อนนะครับไล่เข้ามานะครับพี่น้องถ่ายจัก2-3 EP นะครับให้พี่น้องนะครับได้รับชม เอา เตรียมชมบรรยากาศไปเรื่อยได้อครับพี่น้องนะครับงัวหลายอยู่ บอยเบิ่งไป เตรียมชมบรรยากาศไปเรื่อยงัวผูงัวพ่อพันธุ์ก็เข้ามานะครับ เพิ่นเอาเข้ามาขาย
มันก็หนีไปซื้อของสิ
ฝากกดไลค์กดแชร์นำเลยเด้อครับพี่น้องนะครับผู้เขามาติดตามรับชมแล้ว
มันจะซื้อมา 23,500นี่ ฮอดเขต
เอา
มาทางเขาเป็นหัวเสาเจ็ดเสาแปดแต่ว่ามันบ่มาตลาดนี่เปียว่าสั่นก็มาตัวซึ่งมันต้องมันได้ของถูกกว่านั้นเข้าใจบ่ ข่อยต้องซื้อแพงกว่านี้ แต่นี้บัด
เดี๋ยวปล่อยเขาไปชมเมียลูกของไงเราก่อน
ขึ้นตัวนั้น
แล้วผูกไก่ได้มันจะได้ขายบ่ล่ะนี่คือขายแล้วบ่
บ่ทันได้ขายดิ
โอ้ยจักบาทละค่ะ
30,000กว่าว่า37
37,000 บาทนะครับแม่เสื่องไปตรงสิแม่ผสมไป
บ่ทันได้ซึ่งนี่
แม่ท่านผสมเนาะนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียครับพี่น้องนะครับลูกแรกบ่
ลูกแรก
ลูกแรกนะครับประมาณจักเดือนอายุ5 เดือนกว่า6 เดือนนี่เนาะ
ประมาณนี้
อยู่ประมาณนี้แหละครับพี่น้องนะครับแดดก็บ่ออกนะครับหม่องอื่นฝนตกเบิดนะครับบ่ตกแต่ตลาดภูดินนี่แหละครับพี่น้องนะครับเป็นลิ่นๆซื่อๆก็ถือว่าดีหน่อยเนาะ ดีอยู่นะครับ
ตกอยู่แต่มันเท่า
30,000เท่าใดก็
7,000
37,000นะครับส่งฟรีจักโลครับ
โอ้ยมัน เราจะคุยกันราคา
เดี๋ยว จะคุยกันเนาะนะครับราคาเดี๋ยวจะคุยกันมันสนายเราว่านะครับแม่ลูกลูกตัวเมีย แม่สูงประมาณ135บวกลบนะครับผม แม่มีตำหนิหยังไว้แม่ลูกมีตำบ่มีเนาะนะครับประกันตำหนิให้ซุอย่างนะครับสำหรับผู้อยากได้กับอ้ายเพิ่นไปเลี้ยงนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียลูกแรกครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก้อย062อันใดก็295 0126นะครับไอ้ยังก็ ไอ้ที่นะครับผมเอาขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับผมนะครับแม่ลูกนะครับพี่น้อง โคมแรกแหกมันนะครับเบิ่งก็ไหวแล้ว เดี๋ยวขยับเข้าไปครับพี่น้องนะครับ งัวเมียลูกงัวสาวก็หลายเด้อครับพี่น้องนะครับเขามาเลือกมาซื้อมาหาเอานะครับ ไอ้จักบาทได้แม่ลูก
แม่ลูก67ครับ
67,000 บาทนะครับลูกสาวพ่อได้พี่ ลูกสาวทศพลนะครับ YZ116 ครับพี่น้องนะครับ ลูกทศพล แม่ลูกแรกลูก งัวลูกแรกนะครับ ได้ประมาณเดือนกว่าหน่อยเนาะ เดือนกว่านะครับกำลังแตกครับพี่น้องนะครับ เบิ่งคุยหลังนะครับ เบิ่งคุยหลังกำลังแตกนะครับหรือเรื่องดีนะครับแม่ลูกลูกตัวเมียราคาเพียงนึงได้ 67,000 บาทนะครับแม่สดลูกสวยเนาะนะครับ แม่เป็นลูกตัวใดไอ้มีใบเกิดบ่แม่น แม่บ่มีใบเกิดนะครับแต่ว่าเจ้าของเก่าเพิ่นว่าเป็นลูก520ครับพี่น้องนะครับ เบิ่งเหลี่ยมตัวเอานะครับ เป็นงัวสาวยังใหญ่มีอีกหนาครับพี่น้องนะครับลูก3ตัวพุ่นละยังสิเซาใหญ่นะครับ อันนี้ก็ได้ลูกตัวแรกนะครับ เขียวคู่สองกำลังเพียงครับพี่น้องนะครับ สำหรับผู้ใดสนใจนะครับเอามาตัวไอ้มื้อนี้
มาคมเดียวเลยครับ
เอามาคมเดียวนะครับ โอ้งามดีเนาะ 67,000 บาทครับพี่น้องราคาไอ้ลองห้องไว้นะครับ ราคานี้สามารถต่อรองได้นะครับแล้วก็ อยู่บ่ไกลไอ้เราก็ส่งให้นะครับหรือว่าอยู่ไกลก็โทรมาครับพี่น้องนะครับมันอยู่ที่การคุยกันนะครับได้เนาะ อยู่ไกลบันไดคันส่งค่ารถกันก็ไปได้คือเก่านะครับผม เอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ได้บัดนี้
087
087 866 4741ไอ้หยังก็ ไอ้ทองมีนะครับงัวงามทางพี่น้องทางสารคามนะครับ ผู้ใดอยู่ไกลอยู่ไกลนะครับอยากเข้าไปชมเมืองอยู่คอกนะครับเข้าไปได้ครับพี่น้องนะครับโซ่สอบถามเจ้าของงัวเพิ่นก่อนนะครับ ขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับผม พ่อจักบาทพ่อ จับเข้าอีกนี่ 45,000นะครับลูกสาวพ่อใดพ่อ บ่มีใบเกิด โอ้ใบเกิดมีอยู่ครับพี่น้องนะครับหน้าหวานจ่วยๆนะครับ 45,000 บาทจักเดือนแล้วพ่ออยู่
บ่เห็นเขามาสิซ่อนนี่ล่ะ
สีส้นปีเนาะ อายุสีส้นปีครับพี่น้องนะครับ เนื้อหนังดีนะครับแข้งขาสวยห้อยหางงามนะครับตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ ตำนี้บ่มีครับพี่น้องนะครับพอเราว่าประกันให้นะครับเบิ่งบาดยกบาดยืนนะครับสง่าดีครับพี่น้อง ใส่โมหนังคุมหนังให้เรียบร้อยนะครับแข้งขาดีจับดำทั้งสี่ขานะครับใส่ถุงเท้าเลยตัวนี้ 45,000 บาทนะครับราคาห้อง สำหรับผู้สนใจอยากได้ก็พ่อเพิ่นไปเลี้ยงนะครับ สามารถโทรมาต่อรองคุยราคากันได้ครับพี่น้องนะครับ เบิ่ง เหลี่ยมตัวจัดๆนะครับตัวนี้ เหลี่ยมตัวจัดเลย นี่แหละตลาดนัดโคกระบือภูดินนะครับพี่น้องเฮาอยากได้ก็ ทุกวันศุกร์นะครับอยากเขามาเยี่ยมชมบรรยากาศนะครับถือไม้ถือไหลมานำนะครับผู้บ่เคยย่างนะครับ เพื่อถืองวดเตะเก็บฟรีได้ครับพี่น้องนะครับ
เดี๋ยวจะมาเดินมาคุยน้ำ
45,000 พอไหมตัว
เข้ามาว่ะ
อะไรก็
ยังหน่อย
ไก่หน้าบ้านไปกระลงบ้านไก่ดอกไอ้
ผมว่าเสียยังตลาดกับผู้นะ
โอ้ยจากได้พ่
ไก่ไปข้อแค่นี้ดอก โอ้ยเจอหัวบ่
อไหมตัว เบิดแล้วบ่3ตัวนะครับเอาเบอร์โทรติดต่อบ่ได้พ่อบ่นี่ เอาพ่อ มีเบอร์บ่
ว่าได้จำเบอร์เจ้าของ
โอ้ยเบอร์ก็จำบ่ได้งัวมาใส่
มาจะ หน้าขามจะซื้ออะไรนะ
พี่น้องทางกุชินาไร่นะครับหน้าคำสันตำบลหน้าคำบ่พ่อ
แม่น
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆนะครับผม สำหรับพี่น้องเฮาอยากได้ก็พ่อเราก็ เขามาชมอยู่ตลาดนะครับผม เดี๋ยวปล่อยยางชมเข้าไปเรื่อยก่อน งัวหลายเด้อครับพี่น้องค่อยย่างเข้าไปนะครับ ท้องใหญ่แล้วบ่นี่ ไข่องลองนะครับ พ่อจักบาทพ่อแม่มัน จักบาทครับ จักบาทมันบ่
พอบอกไว้ว่าให้ใช้49,000เด้
49,000 บาทนะครับ
เปิดราคา
ท้องบ่พ่อ จักเดือนแล้วครับ
8 เดือนกับ2มื้อนี้ใบเครื่องก็มีเครื่องตัวดีซ้ำ
8 เดือนครับพี่น้องนะครับท้องแล้วนะครับว่าอยู่มันเป็นท้องใหญ่ๆครับพี่น้อง ท้อง 8เดือนนะครับ
รีดแล้วบ่ได้ล่วงยากรีดลวงแยงแล้ว
ท้อง8 เดือนประกันท้องเนาะพ่อเนาะ
การท้อง
ประกันท้องประกันตำหนินะครับ49,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับ ต่อรองได้เนาะพ่อเนาะ
ต่อรองได้
ใส่ตัวใดไว้พ่อในท้อง
ได้แบบCY133ลูก
CY133 ครับพี่น้องนะครับของกามปูฟาร์มนะครับนอกตั้งนะครับหลังเปดีตัวนี้นะครับ บันทายงามนะครับเป็นงัวกระทบนะครับสูงประมาณ145บวกๆนะครับปอดโคนหางเลย ปานหางแขครับพี่น้อง เอาปล่อยหางงามนะครับ สำหรับผู้สนใจอยากได้ก็พอเพิ่นไปเลี้ยง 45,000 บาท เอ้ย49,000บ่พ่อ49,000ครับพี่น้องนะครับ49,000นะครับราคาห้อง สามารถต่อรองกันได้ครับพี่น้องนะครับมาเยี่ยมมาชมเอานะครับว่า ราคาพอซื้อพอขายบ่นะครับนี่ชมมันเขามาได้ พ่อเบอร์โทรเบอร์ใดก็พ่อ
ฮะ
มีเบอร์โทรบ่
นี่อยู่
เบอร์ใดครับ
084
084
742
742
1562
1562พ่อยังครับ
พ่อใหญ่พัดบันมน
พ่อใหญ่พัดบ้านหมนนะครับเอาอยู่บ้านหมนเด้อครับพี่น้องนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็พ่อเพิ่นไปเลี้ยง บ้านหมนอยู่ห้วยโพครับพี่น้องนะครับอำเภอเมืองนะครับจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับตำบลห้วยโพทางประแดกใหญ่บุญลำพุ่นละนะครับ เอาได้มาตัวพ่อเบิดแล้วบ่
ยังอยู่ครับ
มันบ่นี่
มันน้องก็ทับเดือนกว่านี่ละ
โอ้เป็นงัวแม่กลางแยกลูกก็ไปทับแล้วนะครับจักบาทพ่อตวงสิ
25,000ครับ
โอ้25,000อยากได้ราคาเบาๆก็มีให้เนาะพ่อเนาะนะครับเกียรติงัวงามก็พ่อเราก็หลายนะครับพี่น้องนะครับ แล้วตอนนัดนะครับผม 25,000 บาทราคาห้องนะครับ สามารถต่อรองกันได้นะครับพี่น้องเขาสนใจนะครับอยากได้ก็พ่อเพิ่นไปเลี้ยง ตำนี้บ่มีเนาะพ่อเนาะ ใส่ตัวใดไว้ในท้องเดือนกว่า เส้นโค้งน้ำบาทเนาะ นะครับ เอาแข้งขาดีครับพี่น้องนะครับสภาพเรียบสวยนะครับตัวนี้เบิ่ง วนเบิ่งเล็บนี่ครับสภาพเรียบงามครับพี่น้อง เอาสำหรับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับ 25,000 บาทนะครับราคาห้องยังสามารถต่อรองกันได้นะครับผม เอาตุ่มอยู่ข้างตัวเป็นเอ็นขดเด้อครับพี่น้องนะครับบ่เป็นลำปีครับ เอ็นขดนี่กดเข้าไปดึกๆๆๆมือเลยเหรอครับคันลำปีแข็งเกเรครับนะครับ เอา เดี๋ยวพี่น้องที่ว่าเอางัวลำปีมาขายนะครับบ่แม่นนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พอมื้อนี้
092
092
351
351
0822
0822พ่อหยังก็ครับ
ยงครับ
พ่อยงนะครับอยู่บ้านหมวนคือกันบ่พ่อ
คือกันครับ
อยู่บ้านหมวนคือกันนะครับ บ้านหมวนห้วยภูนะครับผม เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผม เอาขยับมาเบิ่งนะครับแม่นางนะครับ เจ้าบาทก้อยราคา 39,000 บาทนะครับลูกสาวพ่อได้พี่ ลูกสาว KF31 นะครับไว้จักเดือนครับ ว่า7 เดือนครับพี่น้องนะครับสูงประมาณเท่าใดพี่125บวกนะครับงวด7 เดือนครับลูกสาวมิสเตอร์ KF31 ครับพี่น้องนะครับ เอานี่แหละเลี่ยมตัวจะจัดนะครับแข้งขาใหญ่ๆนะครับโบกก้านสวยๆนะครับ เอาใบเบอร์หลอดครบหน่อยเนาะ ใบหลอดครบครับพี่น้องนะครับเบิ่งค้นหางเบิ่งบั้นไผ่ครับ7 เดือนนะครับลูกสาว KF31 เป็นตะเยไปไหนดอกครับพี่น้องนะครับ 39,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับ ต่อรองได้เด้อครับผู้สนใจนะครับอยากได้ไปเลี้ยง แต่งเขาได้เป็นงัวหัวโล้นข้างหน้านะครับ เบิ่งกระทัดหลังนะครับปูเป็นศาสตร์ครับพี่น้องนะครับ กระทัดหลังงามมีดีป่ะ เอา 39,000ไอ้มาตัวกับมือนี่ เอามาตัวเดียวนะครับ แข้งขาอุ้ยยังเนาะประกันให้เนาะ ลูกสาว KF31 ครับพี่น้อง
ตามเอาลงคลิปยูทูบไปบ่ได้
เอา สำหรับผู้สนใจอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงนะครับผม เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็ได้ 086 251 2754ไอ้ยังก็ เอาไอ้แจ็คนะครับง่วงงามทั้งสารคามครับพี่น้องนะครับ โอ้จัดท่ายืนดีขนาดวะนะครับ เอา ขอบคุณหลายๆครับไอ้มันๆครับผมนะครับ พี่ต้องไล่จักบาทคนนี้
ตัวละ30,000ครับ
ตัวละ 30,000 นะครับเป็นงัวหัวหล่นครับพี่น้องนะครับ
แมนครับทั้งคู่เลยครับ
ตัวละ 30,000 นะครับ บอยจะย่างเข้าไปชมข้างหลังให้จักหน้อยครับพี่น้องโอ้งัวหลายครับ นี่บันไทยนะครับ ไล่ละ 30,000 บาทนะครับราคาไอ้เราห้องไว้ มีตำหนิจักตัวบ่พี่ต้อง
ตัวนี้เป็นทางสุดด้วยครับแย่ง
ตัวคางสุดเนาะนะครับ ดูคางสุดตัวเดียวครับพี่น้องนะครับฝั่งซ้ายของตัวงัวเด้อครับ นี่ตัวนี้
อันนี้ลูกซุปเปอร์เอ็กครับใบหลอดครบ
ลูกสาวซุปเปอร์เอ็กนะครับใบเบอร์หลอดครบนะครับ ไว้จักเดือนพี่ต้อง
ตัวนี้6 เดือนกว่าครับสูง
ไว้6 เดือน
เมตร 25ครับ
คันบ่เอามือไปกดมึงบ่เห็นเนาะ
แมนครับมันเป็นคือเขาพอแล้วเขาต้องแจ้งไปเลยนะครับ
บ่เอามือไปกดมึงบ่เห็น อันนี้
บ่ได้ว่าตัวตุ้มตัวขายครับ
ความซื่อตรงนะครับของเจ้าของฟาร์มเพิ่นนะครับพี่น้องนะครับ
อันนี้ผู้ใดรับได้เด้อครับพี่น้อง
พี่น้องเฮารับได้จังเอานะครับตัวนี้ก็ 30,000 แต่ว่าตัวนี้บ่มีตำหนิเนาะพี่ต้องเนาะ
ตัวนี้บ่มีตำหนิครับ
ตัวนี้ไม่มีตำหนินะครับนี่แหละครับพี่น้อง ที่ว่าเอาไปยกคู่กับรถในพิเศษนะครับ
ลดได้หลายครับเห็นยกคู
รถได้หลายว่าซั่นโทรมาต่อรองเอาครับพี่น้องนะครับ โอ้ง่ายคุยง่ายบ่นะครับโทรมาต่อรองกับพี่เราเอานะครับผม ตัวละ 30,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับ
แมนครับ
เอาเบอร์โทรติดต่อครับพี่ต้อง
065ครับ
065
979 7704ครับ
979 7704นะครับ
ต้องฟาร์มนะครับพี่น้อง
ต้องฟาร์มนะครับงัวงามทางอำเภอยางตลาดครับพี่น้องนะครับเอาขอบคุณหลายๆครับพี่ต้องมันๆครับผม
ครับสวัสดีครับ
นะครับ เดี๋ยวบอยสิยังชมเข้าไปข้างในก่อนครับพี่น้องนะครับงัวก็หลายนะครับ รายละ 30,000 นี่งัวหู จักบาทพ่อ โอ้ ให้ไล่ครับพี่น้องให้ไล่เท่าไหร่ก็พ่อ
อยากได้80,000
85,000ท้องไปพ่อ
ท้องว่างครับ
ท้องว่างนะครับเมียสาวหรือเคยมีลูกมาแล้วพ่อ
ลูกมันขายลงไปปุ่นละหาฟาร์มเก่าจิโกฟาร์มละ
โอ้
150,000ลูกมัน
ลูกมันขายไป 150,000 ครับพี่น้องนะครับขายไปสังกัดโคราชนะครับลูกดวงตะวันนะพ่อลูกตัวก่อนนะครับ
ลูกดวงตะวัน ได้7 เดือนเพิ่นขายนั่น
7 เดือนขาย 150,000 ครับพี่น้องตัวผู้ตัวเมียพ่อ ลูกตัวผู้ตัวเมีย
ตัวเมีย
ลูกตัวเมียครับพี่น้องตัวก่อนนะครับ
วานพอมัน
ลูกสาวดวงตะวันครับพี่น้องนะครับขายไป 150,000 นะครับ ป๊าดโถ สมัยแต่ก่อนมันก็ 300,000 หมดแล้วงัวตัว
ไล่
85,000 นะครับราคาพอเราห้องไว้นะครับพร้อมผสมเอาไปผสมเอาครับพี่น้องนะครับผู้มักสายหูนะครับนี่ละมาแล้วครับพี่น้องนะครับราชางัวหู หูเลยปาก
170,000ในราคาเขามัน
ตอนเราซื้อมาบ่พ่อ 170,000 หูมันก็งามอีหลีเนาะใบหูโกบดีพร้อมเนาะ
150,000แล้ว
หน้าหวานจ่วยๆปะ หูนี่บ่30 เซนอยู่บ่พ่อ
ฮะ
ใบหูมันบ่30กว่าเซนอยู่บ่ฮึ
ฮะ
เอาหูคนก็บ่ดี ใบหูมันบ่30เซนอยู่บ่พ่อ
โอ้ยมันหลายกว่านั้น
เนาะ ประมาณ 50พู้นเนาะ50กว่า 60พ่อเราว่าเกือบ60เนาะ
มันอยู่ห กขวบ
ใบหูงามอีหลีครับพี่น้องนะครับ
มองเสียวเงินน่ะก็สิ
ห้องไว้85เนาะพ่อเนาะ นะครับ 85,000 บาทนะครับราคาห้องยังสามารถต่อรองกันได้นะครับผู้สนใจอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยง สายประกวดไปเดินสายก็ได้ครับพี่น้องมันใหญ่ดี
โอ้ย มันสิซื้อแพง
85,000 บาทนะครับ ไทยวนๆไปนะครับเพราะว่ามีอ้ายไส้ผู้หนึงครับคอมเมนต์มา ถ่ายงัวหูให้เบิ่งแหน่นะครับนี่แหละครับถูกใจบ่บัดนี้นะครับ เป็นจังไดนะครับ อุ้ยงามครับ 85,000 บาทนะครับ ราคาห้อง เอา เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดพ่อวันนี้คุยโดนเหรอเท่าใดก็ครับ
081
081
054
054
5510
5510นะครับพ่อยังก็ครับ
พ่อใหญ่แก็บ
พ่อใหญ่แก็บนะครับ
ห้อยแก็บ
งัวงามทาง
คนหูจัก
บ้านต้อนบ่พ่อ
มันม้วนตัว
โอ้ยบ้านมวน โอ้ยบ่อยก็จำผิดเนาะใกล้ๆกันแหละครับพี่น้องนะครับ
มันแดนกันกับบันต้อน
อยู่บ้านหมุนครับพี่น้องนะครับงัวงามทางบ้านหมุนทางปลาแดกใหญ่บุญลำนะครับทางห้วยโพครับพี่น้องนะครับผู้ใดสนใจนะครับพี่น้องทางชัยภูมินะครับหรือว่าทางภาคกลางภาคเหนือนะครับอยากได้ก็พอเรา โทรมาคุยราคาหารถมาใส่เองเลยเนาะพ่อเนาะ นะครับเอาประกันความใหญ่ให้160บวกนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง
ถ้าใจพ่อใหญ่ว่าสิใส่ปลาเกียวแล้วกันห้องบาด
พอแล้วว่าสิใส่ปลาเกียวว่าซั่นพี่น้อง
จังใบหูงาม
เอา
เฉพาะปากนี้ในแผน
เดี๋ยว
โอ้ยเว้ากันฟังมันบ่เป็นผู้อื่นเนาะ
โอ้ยผู้ใดอยู่บ้านไหนเจ้า
อันนี้งัวไผเนาะครับพี่น้อง
อยู่บ้านไหน
เกียมงัวหูเกียมงัวหูเดี๋ยววนเข้าไปมันก่อน งัวไหลเลยครับพี่น้องนะครับ พอเราได้หวานพ่อ ได้บาทครับ
ว่าสิเอา23,000
23,000 บาทนะครับราคาห้อง ต่อรองกันได้นะครับเป็นงัวเครื่องแดงครับพี่น้องนะครับงัวแม่นางแม่สาวนะครับอายุประมาณปีกว่าๆเนาะพ่อเนาะ
ครับครับ
ปีกว่าครับพี่น้องนะครับ
ปลายนี่ละ
งัวพวกเรา20,000เท่าไหร่ก็พ่อ
3,000
โอ้
23,000
23,000นะ เนื้อหนังดีครับพี่น้องนะครับโอ้พ่อซื้อไปเลี้ยงไว้ครับ 23,000 บาทนะครับบื้อเรื่องดีนะครับสุดเงาดีเนาะพ่อเนาะ นะครับ
บ่มีตำหนิหยัง
พ่อแม่ตัวนี้
ตัวเดียวครับตัวเดียว
มาตัวเดียวนะครับ 23,000 บาทนะครับราคาห้องเบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อวันนี้
061
061
9787
9787
556
556พ่อเหลานะครับอยู่หน้ามนครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับพ่อมันๆครับผมนะครับ
สองแม่นี่เอง
ไอ้พ่อนี่บ่
แม่สอง
เจ้าบาทพ่อ
แม่นี่25,500
25,500นะครับราคาห้องนะครับ สามารถต่อรองได้ มีตำหนิหยังบ่พ่อจุน
บ่มี
ตำหนิบ่มีเนาะ ตำหนิไม่มีครับพี่น้องนี่แหละ 25,500นะครับจักหน่อยก็ได้ผสมเนาะพ่อเนาะ
ครับแล้ว
แป๊บเดียวได้ผสมครับพี่น้องงัวตัวจังซี่ จักหน่อยก็ได้แขวนะครับ 25,500นะครับ ตัวนี้บาทพ่อ
แม่นี่21,000เลย
21,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับ เอาไปยกคู่ก็ได้เนาะพ่อเนาะ
งานยก
มีติดเครื่องติด บดคือกันทั้งสองครับพี่น้องนะครับป้อยหางดีนะครับสภาพเล็บก็ถือว่าโอเคครับพี่น้องนะครับงัวน้อย สักจึกพุ่นละนะครับ นี่แหละเครื่องบดเครื่องดำนะครับแข้งขาดีสูงประมาณ130กว่าๆตัวนั้น140บวกแน่นอนครับพี่น้องนะครับตัวนี้140บวก เอานี่แหละ ตัวนี้21,000นะพ่อ
แม่น
21,000 บาทนะครับราคาห้องนะครับสามารถต่อรองกันได้คือเก่านะครับผู้สนใจ อยากได้ไปเลี้ยงนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก็พ่อบ่นี่
097
097
352
352
1948
1948
ครับผม
เอาขอบคุณหลายๆครับพ่อจุนวันมันครับผมนะครับพ่อจุนน้ำมุ่นครับพี่น้องนะครับ เอาเดี๋ยวมาชมแม่นางอีกตัวหนึงครับพี่น้องนะครับถ่ายคลิปเดี๋ยวไปชมกันอีพีสองนะครับก่อนสิปิดคลิปนะครับจะบาทก่อนนะนี่ 23,000 บาทนะครับราคาห้องครับพี่น้องนะครับสามารถต่อรองกันได้นะครับ 23,000 บาทนะครับเป็นงัวแม่นาง สูงประมาณ130บวกนะครับ สภาพ เล็บ นะครับสภาพหาง ดีเบิดครับพี่น้องนะครับบาดยกบาดยืนนะครับนี่แหละเป็นงัวเครื่องแดงเครื่องอมนะครับ นี่แหละ23,000 บาทนะครับราคาห้อง สามารถต่อรองกันได้นะครับเอามาตัวเดียวบ่นะเรีย ตัวเดียวนะครับ 23,000
ว่าเลขบ่ออก
งามเลยครับพี่น้องนะครับพ่อไปเลี้ยงนะครับ ไป 23,000นี่แหละบันไทยงามๆสินะครับพี่น้องนะครับผู้สนใจนะครับอยากได้ก็เพิ่นไปเลี้ยงครับพี่น้องนะครับ เบอร์โทรติดต่อเบอร์ใดก่อนนะเรีย
091
091
370
370
5524
5524นะครับเอาหอยลี่กับมะลาใสครับพี่น้องนะครับ ขอบคุณหลายๆครับนะมันๆครับผมนะครับ เอาสำหรับคลิปนี้นะครับบอยซีจากลาพี่น้องไปเพียงสมีก่อนนะครับเดี๋ยวไปพอกันในพี่สองครับพี่น้องนะครับ ขอให้พี่น้องนะครับเขามารับชมแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเนียนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้บอยในคลิปต่อไปครับพี่น้องดันให้มันหอดหมื่นนะครับพี่น้องตอนนี้9,000กว่าแล้วนะครับ ซอยกันกดติดตามให้น้ำเนียนะครับผมเอา ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมทุกคนทุกท่านนะครับ ขออยู่แดงมีฮีอยู่ดีมีแห้งนะครับพี่น้องนะครับ คลิปนี้บอยขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ